แม็กยีนนี่ <laughs> อ่าแบรนด์ที่สองของแผนกยีนนะครับกับแม็กยีนนะอ่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันทั้งเคาน์เตอร์เลยคุณลูกค้าถ้าเป็นอ่า เขาเรียกกระบะก็บ้านนอกเนาะกระบะนั่น คุณ <laughs> ลูกค้าบอกเรียกกระบะได้เลยอ่าถ้าเป็นภาษาอันนู้นเขาเรียกดัมแล้วกันอ่าจุดจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษของแม็กยีนแล้วกันนะครับราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนี่ยีนของแม็กยีนนะคุณลูกค้าเป็นแบรนด์ที่สองของแผนกยีนในช่วงนี้ที่เรามานำเสนอโปรโมชั่นกันเป็นพิเศษเลยกับแผนกยีนเอามาทางนี้ก่อนดีกว่าเนาะอ่าอ่าเชิญจ้าเชิญจ้าพยายามไม่ให้เข้ากล้องนะเนี่ย <laughs> อ่าก็แผนกยีนนะฮะเสื้อยืดเสื้อยืด เสื้อยืดซื้อสินค้าครบ สามพัน บาทขึ้นไปนะฮะก็ รับฟรีใช่ไหมนี่ฟรีเลยเหรอว้าวฟรีเสื้อยืดปกติเสื้อยืดราคาหกร้อยเก้าสิบห้านะคุณลูกค้าแล้วก็เจ็ดร้อยเก้าสิบห้านะปกติเลยแต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อสินค้าครบ สามพัน บาทขึ้นไปของแม็กยีนนะคุณลูกค้าจะได้แถมเสื้อยืดได้หนึ่งตัวนะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยนี่นี่นี่แม็กยีนนะฮะนี่นี่ นี่ขับสินค้าแม็กยีนตรงนี้นะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะแบบนี้แบบนี้โอ้โหนี่ฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้แม่ยินจัดรายการนี้นะฉลองครบรอบ สี่สิบแปด ปีทวีกิจกรุ๊ปนะคุณลูกค้านะสองชิ้นขึ้นไปลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมดาวนี่
วันนี้ชิ้นเดียวสามสิบ
วันนี้ชิ้นเดียวสามสิบเลยเห็นไหมคุณลูกค้าวันนี้ชิ้นเดียวสามสิบเลยมันจะเป็นเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวมาได้หมดเลยคุณลูกค้าเรียนเชิญกันได้เลยนะครับ เสื้อ hoodie เก้าร้อยเก้าสิบห้าเหมือนเดิมใช่ไหม
ถ้ารุ่นเก่ายังราคานี้
อ๋อรุ่นเก่ายังราคานี้อยู่นะจ๊ะรุ่นใหม่ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทคุณลูกค้าอันนี้โปรโมชั่นของ แม็กยีนนะครับโปรโมชั่นของแม็กยีนคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยที่เคาน์เตอร์ของแม็กยีนนะครับเป็นเป็นเป็นเคาน์เตอร์ที่ใหญ่มากแล้วก็มีสินค้าให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับก็ accessory ตรงนี้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าก็จะมีหมวกเข็มขัดมีกระเป๋านะในช่วงนี้คุณลูกค้าถึงสามสิบกันยายนเท่านั้นเองอีกอาทิตย์เดียวอีกอาทิตย์เดียวนะ Special Offer รับสิทธิ์แลกซื้อ accessory นะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับจุดนี้บริเวณนี้นะครับกับแม็กยีนนะครับอ่าแม็กยีนชมกันเรื่อยๆเลยอ่ะวันนี้ ลดราคาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้แบรนด์ที่สองของแผนกยีนนะครับอ่ะต่อมาแบรนด์ที่สามของแผนกยีนนะครับฮาร่าอยู่ตรงไหนล่ะ อ่ะยังอยู่ที่แม็กยีนเลยเนี่ยตรงเนี้ย